นี้กันครับทุกคนทรงซิ่งคันนี้คือรถสีขาวนะนะครับสีขาวแต่งเป็นโทนสีน้ำเงินนะครับเสร็จเย็นไปหน่อยนี้ผมถ่ายก็เป็นเวลาเกือบหกโมงแล้วกลัวแสงหมดมากเลยนะไม่รู้ว่าภาพจะออกมาดีไหมแต่ว่าเอาว่าเดี๋ยวจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับอย่างคันนี้ที่ตกแต่งไปนะเป็นทรงซิ่งแล้วก็มีท่อ sc moto DK หนึ่ง ด้วยนะครับสิ่งที่ทำไปนะครับคือข้างหน้าโหลดสองนิ้วโช้คหลังเป็น Profender ครับตัว สี่ร้อย มิลเป็นรุ่น Air Series ครับ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับมีสับล้อนะครับล้อสี Powder Coat แต่ว่ายังไม่ใส่บุชล้อแกนล้อนะครับหน้าซิ่งคาร์บอนลายสี่แล้วครับแล้วก็โคมไฟหน้าเนี่ยนะครับเปลี่ยนแล้วเป็นตัวท็อปสุด อาร์ จี บี เปลี่ยนได้ สองร้อย ฟังก์ชันนะครับถอดกระจกออกนะครับเปลี่ยนเบาะนะครับใส่เบาะโครงแท้ปาดแบบสองตอนบางนะครับแต่ว่ายังคงเอากันตกเอาไว้นะครับเอากันตกเอาไว้แล้วก็ไปเพิ่มในส่วนที่เป็นเรื่องของท่อนะครับเป็นท่อ G เอ่อ sc moto นะครับรุ่น ดี เค หนึ่ง แล้วก็ใส่ชามซิ่งแล้วก็สปริงทอร์กนะครับคันนี้ที่ทำไปนะมีเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยอย่างชุดบนเนี่ยก็มีเป็นปลอกแฮนด์รุ่น Daytona นะครับรุ่น Daytona แล้วก็มีใส่ขาตั้งโหลดนะครับแล้วก็มีรายละเอียดอย่างเช่นตัวน็อตกันขโมยโช้คประมาณนี้อย่างคันนี้นะครับทุกคน ตัวชุดหน้านะครับเป็นตัวคาร์บอนลายสี่เดี๋ยวผมให้ดูนะนี่ครับชุดหน้าซิ่งคาร์บอนลายสี่ขาชิวสีน้ำเงิน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ สับเดิมนะครับตัวชิวเลื่อนขึ้นลงได้ปกตินะครับงานคาร์บอนก็แนบสนิทนะครับลายผ้าเรียงต่อเนื่องนะครับ คาร์บอนเรารับประกันให้หกเดือนนะครับดีดเด้งเราเคลมชิ้นใหม่ให้เลยนะครับในส่วนไฟนะครับนี่ครับไฟค้างเราจะเปลี่ยนสีอะไรก็ได้ปรับเข้มปรับอ่อนได้เลยนะครับอันนี้คือไฟค้างนะครับถ้าเกิดเป็นไฟวิ่งทุกคนดูนะถ้าเกิดเป็นไฟวิ่งครับ ถ้าแบบ auto ปุ๊บมันก็จะเล่นอันนี้อันนี้คือแบบว่าเป็นไฟวิ่งแบบ auto นะครับ อันนี้ฟังลองดูฟังก์ชันอื่นๆครับผมจะลองเล่นให้ดูสัก สี่ห้า ฟังก์ชันแล้วกันนะเพราะมันเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้สองร้อยแบบเลยทุกคนนี่ฮะ มันเปลี่ยนได้สองร้อยแบบเลยนะครับ แล้วข้อดีคือเราไม่ต้องเปิดแอปไว้ตลอดนะครับสมมุติว่าครั้งสุดท้ายเราเล่นแบบไหนไว้ เราดับรถแล้วเปิดกุญแจรอบต่อไปมันก็จะเป็นตัวนั้นเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ นะครับนี่ โอ้เยอะอะได้สองร้อยแบบอะเล่นได้เยอะมากนะครับทุกคนเล่นได้เยอะมากก็ใครที่สนใจก็ สี่พันเก้าร้อย ครับ สี่พันเก้าร้อย สับเดิมนะครับรับประกันให้หกเดือนไม่ต้องตัดต่อสายไฟครับเราทำปลั๊กให้แล้วเรียบร้อย คันนี้จัด fitment แบบนี้ครับ ข้างหน้าโหลดสองนิ้วนะครับโหลดสองนิ้วชุดโหลดตัวจบธรรมดาเราเนาะในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสับล้อนะครับก็จะเป็นล้อล้อเดิมทำสี powder coat ครับสีน้ำเงินแคนดี้พร้อมกับถ่วงล้อหน้าหลังแถมจุ๊บลมหนึ่งคู่ก็จบที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับคันนี้โหลดสองนิ้วข้างๆเนี่ยใส่ขาตั้งโหลดแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถก็จะเอียงมากขึ้นนะยากต่อการสะกิดล้มประมาณนี้นะครับเอียงประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับตัวโช้คหลังก็จะเป็นตัว Profender Air ครับสี่ร้อยมิลจากโรงงานนุ่มๆนะครับพร้อมกับน็อตกันขโมยนะครับเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนะครับ Profender Air ก็ เจ็ดพันเก้าร้อย น็อตกันขโมยก็บวกเพิ่มอีกนะครับหกร้อยห้าสิบ บาทสำหรับของคันนี้นะครับ ด้านหลังนะครับเต็มๆแบบนี้ท่อนะครับเป็น sc moto รุ่น ดี เค หนึ่ง ครับตัวนี้ของหายากทุกคนนะครับมาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอจริงๆนะครับ สอง หมื่นสี่พัน บาทใบนี้ครับพร้อมกับน็อตกันขโมยเพิ่มเติมเข้าไปนะครับน็อตกันขโมยท่อคู่ละห้าร้อยห้าสิบนะครับและที่สำคัญคือคันนี้เขาเปลี่ยนชามไปด้วยเลยนะเพื่อนะครับเพิ่มในส่วนของอัตราเร่งนะทดชดเชยในส่วนของอัตราเร่งตอนรอบต้นที่มันจะหายไปนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านบนก็จะเป็นปลอกแฮนด์เดโทนาครับที่เลือกใช้นะรุ่นลายสายฟ้าครับตัวนี้คู่ละแปดร้อย ปิดปลายแฮนด์เราแถมให้นะครับเป็นตัวปลายแฮนด์สแตนเลสนะครับตัวนี้เราแถมให้ฟิลเรือไม้เราแถมให้นะครับสำหรับคันนี้นะแล้วตรงนี้ครับ เบาะนะครับเป็นตัวโครงแท้ปาดแบบสองตอนบางครับเดินด้ายน้ำเงินด้านในบุผ้าครับลูกแม็กสแตนเลสเก็บหมวกเต็มใบได้หนึ่งใบติดตั้งไม่ต้องตัดบานพับครับยังคงเอากันตกไว้นะครับเพราะว่า มีแฟนซ้อนด้วยประจำนะเลยไม่ได้ถอดกันตกออกเป็นทรงซิ่งที่มีกันตกหลังเอาไว้เบ็ดเสร็จคันนี้ครับทำจบไปในงบราวๆห้าหมื่นกลางๆนะครับทุกคนใน step ของคันนี้นะใครที่ดูในงบไม่หลุด หกหมื่น นะแนวคันนี้เป็นแนวทางที่สวยงามและลงตัวครับเดี๋ยวลองเบิ้ลเป็นลูกให้ดูครับ และนี่ก็คือเสียงท่อ sc moto DK หนึ่ง ครับที่สำหรับรถลูกเดิมแต่ว่าเปลี่ยนชามใส่สปริงทอร์กแล้วก็ไม่ใส่จุกลดเสียงนะครับ